คลิปนี้เราพาทุกคนมานอนรถบ้าน
ที่แรกและที่เดียวใน
แม่กำปองค่ะ
สวัสดีค่ะ มาแล้วค่ะ IceBank Diary วันนี้เรามาอยู่ที่แม่กำปอง
ที่พักนะครับ ชื่อว่า reverie แม่กำปองนะฮะ ที่พักของเรามันจะอยู่ตรงแม่กำปองนะครับ ขับรถขึ้นมาแล้วก็ที่ที่เราพักวันนี้เนี่ยจะเป็นรถบ้านนะครับ แต่ว่า <laughs> ทางขึ้น แนะนำว่า ให้เอากระเป๋าแบบสะพายแบบผมอย่างเงี้ยมานะ เพราะว่าถ้าเกิดกระเป๋าเป็นกระเป๋าลากเนี่ย
หรือถือกระเป๋าถือ
จะขึ้นลำบากแน่นอนนะ
นิลา
ไปไหนเนี่ย
ไปไหนจ๊ะ
ห้องของ
น้องชาย
น้องชายนะฮะ จะได้ห้องที่อยู่ชั้นล่างที่สุด
ให้ลงไปเอาอะไรไม่เอาเลยนะ
<laughs> ไม่เอาเหรอ อาบน้ำกันเด่นๆสองคน
ใช่ค่ะ
เฮ้ยเราเคยนอนแล้วนะ
เฮ้ย
อ๋อหนูเคยนอนเหรอคะ
เคยนอนแบบนี้ไหม
เฮ้ย
อุ้ยรถบ้านคันนี้คันใหญ่
เออเฮ้ยตรงนี้มีที่นั่งเล่น
เนอะ เออ
ชิลๆ มีโซฟา มีคงมีครัว มีห้องแต่งตัว มีห้องน้ำในตัวนะ
เฮ้ยรถรถใหญ่รถใหญ่
ใหญ่
Well, this one's for the broken heart, the lame, the weak, too afraid to start, the dreams that only came to pass them by. Here's to the broken man who stood and watched when he heard you can, 'cause it shows me that faith is more than sight.
แช่อันนี้ให้ดูหน่อย
อืม
วันเนี้ย ได้ปะ เอ๊ะลงได้ปะ
ได้แต่ลงตอนนี้ตูดไหมเลยเขาเนี่ย
<laughs>
เนี่ยดู
เฮ้ย โอ้โห ดีว่ะ
ดีเลย
แล้วมีเสียงแบบจิ้งหรีดร้องโคตรได้
โอ้โห
feel อ่ะ
ธรรมชาติเลย
อ่า ดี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 
คือห้องที่เราอยู่ข้างบนน่ะ ไปดูก่อนว่าเป็นไง
เออ
พี่ๆตามมาครับ ร้อนมาก
ครับ
ก็ถ้าเป็นห้องของไอซ์กับคุณแม่นะคะ ไอซ์ก็เอาเป็นห้องคู่กันแบบนี้นะคะ
มีรถสองคัน
ใช่ มีรถสองคันคู่กัน เขาขายเราขายขายเป็นคู่นะ เพราะว่าทุกอย่างมันต้องใช้จอยกัน อย่างเช่น
ที่ตั้งตรงกลาง
ส่วนกลาง ห้องน้ำใช้รวมกัน
อ๋อ
ไปดูกัน
มานี่มา
เข้าไปดูรถข้างในก่อน
ดูรถบ้านหลังนี้ เลือกก่อนนะฮะ อ้าวแม่แม่เลือกก่อนไหมแม่
ไม่เรื่องหรอกค่ะ เหมือนกันหมดเลยแม่
ให้แม่เลือก แม่อยากนอนคันไหน
ได้หมดเลยค่ะ ต้องถามหลานสาว
ห้องนี้ นี่ มีเหมือนกันทุกอย่าง
อ่ามี
ไม่มีก็คือไมโครเวฟกับเอ่อโซฟา
โอเคแต่ห้องนี้ก็คือนอนได้หกฟุตสองคนนอนสบายๆอ่ะข้อดีของรถบ้านที่นี่ก็คือหลังคาเขาจะเปิดได้นะแบบมันก็จะดูอึดอัดน้อยลงไปอีกนิดนึงอันนี้คือถือว่าหน้าต่างเนี่ยค่อนข้างเยอะ
หกฟุต เยอะมากก็จะทำให้เราแบบไม่อึดอัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แบบ เออ อ่ะ
อ่ะพ่อดิลาเรียกค่ะคุณพ่อ
อ๋อนี่ลาขึ้นลิฟต์เหรอคะไปไหนคะ อ่าอันนี้เขามีห้องน้ำนะอาบน้ำในนี้ก็ได้โอเค
ที่อาบน้ำ
ทำอย่างนี้ครับหมุนนี้นะโอเค ดูสินอนห้องไหน
เอาตุ๊กตาอันนี้ได้ไหมขอตุ๊กตาอันนี้
เหมือนกันไหมห้องเหมือนกันไหม
ไม่เหมือนเนี่ยขอตุ๊กตาอันนี้
ห้องนี้จะเตียงหกฟุตเหมือนกันดูนอนสบายเหมือนกัน
แล้วขอตุ๊กตาอันนี้ได้ไหมอ่ะ
เอามาเลยค่ะเอามาเลย
โอเค
แล้วตกลงนอนคันไหน
อันนู้น
คันนู้นนะโอเค
เจ๊หนูเอาตุ๊กตามาเพิ่ม
สรุปเด็กนอนคันนู้นนะครับเขาบอก
แล้วคุณยายใช่ไหมคะ
ครับสำรวจห้องเสร็จเรียบร้อยเลือกห้องแล้ว
ค่ะ ค่ะ
เราเอาห้องสองห้องข้างบนนะ
ใช่ห้องข้างบนนอนกับคุณแม่กับนิลา
อ่า ก็ดีนะแบบใครที่มาเป็นกลุ่มเพื่อนหรือมาเป็นครอบครัวเนี่ยสามารถเลือกห้องที่นี่แล้วก็อยู่ไปเลยเพราะเขามีเดี๋ยวเขาตอนบ่ายๆเย็นๆเนี่ยเราสามารถกิน afternoon tea
ใช
ตอน่เย็นมีดินเนอร์
ใช่เป็นหมูกระทะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าวันเนี้ยเราก็จะ
อ่า
save บรรยากาศในที่พักให้หนำใจเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยพาออกไปเที่ยว
อ่า เออเดี๋ยวเราถ่ายรูปที่นี่กันแล้วก็เดี๋ยวดูบรรยากาศรอบๆเดี๋ยวพาไปดูนะครับ
A truck barrels down the avenue, there's broken glass, a missing pew at church. Maybe I was wrong. Maybe time's too strong. Are we falling further? Are the lights that take us home when everyone is gone? Are we breaking?
คืนนี้นอนไหนอ่ะ
นอนนี้
นอนนี้ได้เปล่า
มาไหมคะ
อันนี้เถอะนอนกับแม่ในเนี้ย
อืม นิลาตอนนี้อากาศเป็นยังไงบ้างคะ
หนาวนิดนึง
หนาวนิดนึงเพราะว่าตอนนี้เริ่มเย็นโอ้ยอ่ะโอ้ยอ่ะ
อุ้ยอ่ะอุ้ยอ่ะ
นะคะ อะไร
เดี๋ยวดีๆถือใกล้ๆหน่อย
ตอนนี้เรากำลังจะไปแล้วเราจะไปกินข้าว
ถือใกล้ๆหน่อย
อืม
คุณแม่จะกินข้าวอะไรวันนี้
อ๋อคุณแม่คุณแม่อยากทานเอ่อหมูกระทะค่ะ น้องแล้วน้องล่ะคะ
ไข่เจียว
ถึงเวลาอาหารเย็นนะครับหมูกระทะมาอีกแล้วครับผมตอนนี้ฮิตมากทุกที่เลย
บอกยังไงเนี่ย
ที่ไหนมี
ที่ไหนมีหมูกระทะที่นั่นมี IceBank Diary
อยากปอกไข่นะฮะ
แต่เก่งแล้วค่ะเขาคือเขาอยากทำเขาอยากช่วยช่วยทำอาหารใช่ไหมคะ
เอออยากช่วยเก่งเก่ง
ใช่ไหม
ไข่เป็นไงบ้างรสชาติ
รสชาติไก่เป็นไงบ้างคะอร่อย
เค็มๆมั้ง
เค็มๆเหรอ
หมูกระทะนะคะที่นี่ ราคาแปดร้อยเก้าสิบเก้าบาท
อืม
อุ้ยใครคะเนี่ย เอาฉันเจอของโปรดของฉันอีกแล้วจ้ะนี่จ้ะ ของโปรดความมัน
โอ้ และชุดผัก
ทุกคนค่ะเวลาทำอะไรจะต้องลุกขึ้นยืนเพื่อความถนัด
เอ๊ะลดน้ำหนักไม่ใช่เหรอ
ใช่
ก็ทานเนี่ยทานแต่นี่ไง
อ่ะ
กินแต่ผัก
แต่ผัก
กินแต่ผักเหรอวันนี้
ผักหอมหมู
ว้าย
อันนี้ตามรอยมาจากพี่ๆบล็อกเกอร์หลายๆท่านนะคะเขาบอกว่าไก่ที่นี่เด็ดเพราะว่าเขามีสองซอสคือซอสเกาหลีกับซอสน้ำปลาสไตล์เราก็ต้องน้ำปลาอยู่แล้วป่ะ อืมเกาหลี แบงค์ก็ชอบกินไก่แบงค์ไข่อร่อย <laughs> ไม่เขาใช่แบงค์กินอันเดียวที่เหลือเขาจะกินเอง
ไม่อยากอ้าว
อร่อยอ่ะ
ขอนี้น้ำปลาหน่อย
อุ้ยพี่นินนะอร่อยมาก
เฮ้ยแม่เปิดฝาให้โอ้ยแม่หม้อจะระเบิดแล้ว
เออเอาปิดฝาหน่อยนะ
เอาเลย
หลายมือไปหมดเลย
แพ้เบาแพ้เบา เบาหม้อไปยืด
ไก่ทอดวิวสวยนะฮะนี่คือชื่อไก่ทอด ให้ดูบรรยากาศตอนกลางคืนนะครับแม่ แม่โกกผมเหรอ
<laughs> ใส่หมวกกับผมเกมอาบน้ำ
เออโห
รีบอาบน้ำก่อนไม่ไหวแล้วหนาวมาก
หนาวไหมอายุอากาศเท่าไหร่แม่ประมาณ
โอ้ ตอนนี้เท่าไหร่ประมาณ
สิบเจ็ดสิบแปดไหมถึงไหม
ใช่สิบเจ็ดสิบเจ็ดสิบเจ็ดสิบแปด
แม้ว่าถึงหนาวกว่าแอร์ในห้องไหมตอนนี้
โอ้โหเพราะ
ใกล้ยังใกล้เคียง
ใกล้เคียงใกล้เคียงนะ
I'm just gonna take it slowly.
Good morning ครับผมอาหารเช้าที่นี่เขามี American breakfast นะครับแล้วก็ข้าวต้มก็มีให้กินตอนเช้าแล้วบรรยากาศแบบนี้เลย เย็นๆนอนสบายไหมครับเมื่อคืน
สบายไหมคะ วันนี้นิลาจะพาคุณแม่ไปเที่ยวไหนคะ
แม่กำบอ
ดูหน่อยสิมีอะไรบ้างคะหนูกินอะไรบ้างเช้านี้
ไส้กรอก ไข่เจียว
ไข่ดาวอ่ะน้องทานสิคะ
ไข่ดาว
ทานโชว์ไหม
เอ๊ะไม่ได้กินทางนี้
ฮ่า
เอ้ยไม่อยู่ทางนั้น
กูดไหม กูด
แย่
ถึงแล้วจ้า
ถึงแล้วแม่กำปอง คนก็แบบไม่ได้ไม่ได้เยอะมากกำลังดี
นิลาเคยมาที่นี่แล้วจำได้ไหม จำไม่ได้เหรอ ไปดูสิเดี๋ยวไปดูไป
ร้อน
มาถึงแล้วเดี๋ยวเราไปแวะกินข้าวกันก่อนเลยนะร้านที่พลาดไม่ได้ต้องมากินข้าวซอยกลอยใจ
จริงเหรอ
ทุกรีวิวจริงๆเขาบอกว่าต้องมากินร้านนี้ถ้าเกิดมาแม่กำปองเดี๋ยวเขาจะบอกว่ามาไม่ถึง
ต้องมาเหรอ เดี๋ยวเราไปถึงแม่กำปองใช่ไหม
Further are the lights to take us home when everyone is gone. We break it title to ask the question why. We live and then we die. I think I'm fine. Maybe I'll write you.
พร้อมยัง พร้อมจะไปเที่ยวแม่กำปองกันยัง
แม่กำปองอยู่ที่ไหน
คือที่นี่แหละค่ะ ร้านนะครับ อยู่ตรงข้ามร้านดังของแม่กำปองเลย ลุงปุดป้าเป๋ง
เนาะเราต้องมานะ
เออ ใครมาแม่กำปองต้องมาร้านนี้ แต่ร้านข้าวเนี่ยอยู่ฝั่งตรงข้าม
ร้านนี้ก็จะเป็นอาหารพื้นเมืองเลยไส้อั่ว ไส้อั่วน้ำพริกอะไรอย่างเงี้ยน้ำเงี้ยว ง่ายๆอาหารง่ายๆที่เป็นพื้นเมืองเลยแล้วก็มีส้มตำส้มตำมีแค่สองอย่างส้มตำปลาร้ากับตำไทยตำมากกว่านี้ไม่มีแล้วจ้ะ
ตำมากกว่านี้ต้องไปตำกินเอง
ใช่จ้ะ
อ่า
บอกใครวะบอกเราเหรอ
ใช่ใช่ ณิลลาณิลลา อาหารมื้อเที่ยงกินอะไรคะ เขาเรียกอะไรคะ
อันเหนียว
แหนมแบบ ดูแบบนัวมาก
โอ้ยกินพริก แล้วแล้ว
อร่อยไส้อั่ว
ไส้อั่วที่ดีต้องมีเครื่องเทศอะไรอย่างเงี้ยเยอะๆชอบ อืมอร่อย
อร่อยไหม
อืมอร่อยรสชาติรสชาติซี้ซาดเวลากัดไป
เผ็ดเลยฮะ
อืม อืม ขอโทษไม่เห็น น้ำพริกหนุ่มดีมาก
เหรอไหนอ่ะ
ร้านนี้น้ำพริกหนุ่มดีมาก
นี่เหรอ
แบงค์สั่งให้
โอ้โห
แบงค์น้ำพริกหนุ่มดีมากค่ะไม่ไหวแล้วอะ
ดูสีก็รู้แล้ว
แม่ทำไมแม่ต้องใช้เนื้อ
ให้คุณพ่อทาน
โอ้ยส้มตำมาโอ้ยตายแล้ว
อ่ะ
ส้มตำมาแย่
พ่อแบงค์ทานนี้
โอ้ยตายแล้วไป
ต้ม
นี่ของพ่อแบงค์นะ
ไม่ต้องไม่ต้องเอานี้ก่อน My God
อร่อย
อร่อยไหม คิดว่า
อร่อย
พร้อมยังหนึ่งสองสาม อืม เฮ้ยเคยมาแม่กำปองแต่ไม่เคยกินร้านนี้
ร้านนี้ต้องมาจ้ะ
แสดงว่าที่เขารีวิวกันเรื่องจริงถูกต้องมาได้ <laughs> น้ำพริกหนุ่มแคบหมูแหนมและก็ ไส้อั่วเลิศมาก สุดยอด
เอาบัวลอยค่ะค่ะ
ยายยายตั้งให้หน่อย
ทับทิมกรอบสามสีใช่ไหมแบงค์ อะไรนะคะ
กี่สีนะ
ทับทิมกรอบกี่สีนะคะ
สามสี
เออคุณพ่อไม่รู้เรื่องเลย เป็นไงรสชาติเป็นไงบ้าง
อืม ข้าวพิมพ์กรอบอร่อย
หรอ
เห็นไหม
หนูเพิ่งรู้ว่าเสื้อหนูเหมือนพ่อ
อ๋อ
เหรอ
ของน้องนี่ใส่เสื้อของใครคะ
คันจิโร่
อันจิโร่แล้วพ่อใส่แล้วเป็นไร
คันจิโร่
คันจังเลย มา มาถึงแม่กำปองแล้วนะ ก็มาไหว้พระเอาฤกษ์เอาชัยให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองการเดินทางของพวกเราสักหน่อยนะครับผม
ค่ะ ใช่ ตอนนี้เราอยู่ที่วัดเลยร้านอาหารที่เรากินขึ้นมานิดนึง จะเดินมาก็ได้หรือว่าจะขับรถขึ้นมาก็ได้ มีที่จอด
อืม วัดคันธาพฤกษาเนี่ย
อ่าฮะ
คนส่วนใหญ่ถ้าเป็นชาวบ้านจะเรียกวัดแม่กำปอง เพราะว่าเขาตั้งวัดคันธาพฤกษามาจากตัวเจ้าอาวาสที่เคยแบบอยู่ที่นี่ใช่เมื่อก่อนมันเป็นอาสมให้พระอยู่เฉยๆ
อย่างงี้ให้ดูใหญ่โต อ๋อ มีความรู้ มีความรู้
นะ แล้วผมจะเล่าให้ฟังว่าแม่กำปองเนี่ยที่เขาชื่อแม่กำปองเนี่ยเพราะว่ากำปองเนี่ยมันเป็นดอกไม้ชนิดหนึ่งที่ขึ้นเยอะแถวๆนี้
ว่า อืม
และแถวเนี้ยมันมีแม่น้ำเยอะเขาเลยเอามาตั้งรวมกันเป็นแม่กำปอง
อ๋อ ก็คือแม่ก็มาจากแม่น้ำกำปองก็คือดอกไม
เฮ้ย เอ้อมีความรู้อ่ะ
เก็บความรู้ เก็บความรู้
เออช่วงความรู้มีอยู่จริง
เออ
ไปไปไหว้พระเขาบอกว่า โบสถ์ที่นี่อยู่กลางน้ำเลย เจอกับนางแบบนะครับ ที่เราจ้างมาถ่ายรีวิวนะครับผม
ตัวให้เหมือนหลานสาว
อ่า
<laughs>
นี่อ่า
สีชมพูกับสีฟ้าเหมือนกันไหมคะ
โอ้โห
เหมือนกันไหมค
โอ
ยืนขอแบบ
ะ
เค
ยืนสวยๆหน่อยค่ะ โอ้โหแต่ละอย่างแต่ละอย่างนะครับ
ป่ะป่ะ
อ้าวพี่ป๊อป มาไหว้พระเหรอพี่
ป่ะ
Beating, beating on my door,
เอาเท่าที่ไหวนะ ใครไม่ไหวไม่ต้องลงนะ
running faster, faster than my dreams, and I can't stop to breathe.
แล้วครับขอพระว่าอะไรครับเมื่อกี้
หืม อ๋อหนูเป็นเด็กดีขอให้หนูไม่ดื้อ
เอ้ย พระจะช่วยได้ไหมเนี่ย เรื่องไม่ดื้อเนี่ย โอ้ย แต่งหน้าสวยขนาดนี้ ต้องไปหาที่ถ่ายรูปแล้วล่ะ หลังจากเอเวนเจอร์แล้ว เดี๋ยวไปถ่ายรูปสวยๆบ้างไปกินกาแฟกันนะฮะ โอ้ไปเก็บดอกไม้ที่ไหนมา ล่ะเก็บดอกไม้ที่ไหนมา ตรงนู้นเหรอ ไปไหนอะ
ไม่มีคู่กับดอกไม้
ณิลลา ลุกขึ้นมา ข้างล่างไม่มีอะไรลูก มาเร็ว นะฮะ
มาใจแอน สะพานนี้เขาบอกว่าห้ามเดิน
เหรอ
เกินสองคนนะ
เฮ้ย จริงป่ะ
จริง
ไปทางไหน
มีลงลงทางนู้นได้กับตรงนี้
เขาบอกห้ามเกินไรเอกต้องไปทีละคนแล้วล่ะ
เอ๊ะไปได้ปะเนี่ย พี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน ไปเลยครับ แม่แม่บอกแม่อย่าเลย ทำไงดีแม่
ลงบันไดดีกว่า น่าจะปลอดภัยกว่า
คือที่เนี่ยเขาเป็นร้านกาแฟด้วยแล้วก็เป็นร้านอาหารด้วย มาเที่ยววันธรรมดาที่เชียงใหม่นี่สบายใจถ่ายรูปสวยนะฮะ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศในร้านกันครับ โอ้โห พอข้ามมาถึงฝั่งนี้แล้ว เราก็จะพบกับวิวที่สวยมาก ไปฮะ เดี๋ยวเราเดินทางกันต่อไป อีกหนึ่งคาเฟ่ที่เพิ่งเปิดใหม่แล้วก็กำลังดังมากๆที่นี่นะครับ
เรามาถึงคาเฟ่ที่น่ารักที่สุดในแม่กำปองนะคะ feel จะเหมือนแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นแบบมูจิมูจิใช่ไหมนิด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 อะไรอย่างเงี้ยเออชื่อร้านว่ากำปออุ้ยมีคนรอถ่ายรูปแล้วค่ะ
อ่าชื่อ อ่าให้
ฮาเซโย
อาริกาโตโกไซมาซาอาชิเตรุ
ชูโย
โอเคเอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหกินปลอมด้วย ใครที่พักที่ดิเวอรี่นะครับ
ในไอที่ตลก
สามารถมากิน welcome drink ที่ร้านนี้ได้ฟรีด้วย
ใช่
ไป เข้าไปในร้านกัน
And I would have you any way, dear, any way your heart could bear. Even if you had to leave me, I'd always be waiting.
ไปคะวิ่งกินท้องด้วยเหรอ ทำอะไรอ่ะ ทำอะไรอ่ะอ่ะทำอะไรอ่ะ
เปิดไฟ
ตกใจปะตกใจปะ
ตกใจหมดเลย
I were the king.
ฝากกดตรงนี้ครับ ตรงหน้าโลโก้พวกเรา สาม คน Subscribe ช่อง icebank Diary ด้วย ใครที่กดแล้วก็อย่าลืมไปกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วย เวลาคลิปพวกเราลง มันจะได้แจ้งเตือนไปที่มือถือของทุกคน ส่วนใครที่ดูทางช่องทาง Facebook นะครับ อย่าลืมกดไลค์เพจให้ด้วยนะ ขอบคุณครับ